เคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ บางทีเหมือนตื่นขึ้นมาแล้วถามตัวเองว่า ฉันอยู่ไปเพื่ออะไร หรือบางทีทำงานหนักทั้งวัน แต่พอกลับมานั่งคิด กลับรู้สึกว่าสิ่งที่ทำไปมันไม่มีความหมายอะไรเลย จินนี่เองก็เคยรู้สึกแบบนั้นเหมือนกันค่ะ บางครั้งเราก็เผลอใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ เหมือนเราเปิด GPS แต่ไม่ได้ใส่จุดหมายไว้ รู้ตัวอีกทีก็หลงทางซะแล้ว แต่ข่าวดีก็คือ เราสามารถหยุดแล้วเริ่มต้นใหม่ได้ค่ะ ในคลิปนี้จินนี่อยากจะชวนคุณมานั่งคุยกับตัวเองแค่ 10 นาทีค่ะ ใช่ค่ะ แค่ 10 นาทีก็สามารถช่วยให้คุณค้นพบความหมายในชีวิตได้ ถ้าคุณพร้อมแล้วลองหามุมสงบสงบสักที่ หรือจะฟังคลิปนี้ระหว่างเดินเล่นก็ได้นะคะ เรามาเริ่มต้นค้นหาคำตอบไปด้วยกันเลยค่ะ และถ้าคุณสงสัยว่าทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ จินนี่อยากบอกว่าการที่เราค้นพบความหมายในชีวิต จะทำให้ทุกอย่างที่เราทำมีคุณค่ามากขึ้น มันเหมือนกับการเติมเชื้อเพลิงให้กับหัวใจของเราอีกครั้งค่ะ โอเคค่ะ ถ้าคุณพร้อมแล้วขั้นตอนแรกที่จินนี่อยากให้ลองทำก็คือ การสำรวจตัวเองค่ะ แต่อย่าเพิ่งคิดว่ามันยากนะคะ เพราะจริงๆแล้วมันง่ายมากๆ แค่ถามตัวเอง2คำถามนี้ค่ะ อะไรคือสิ่งที่ทำให้ฉันมีความสุขที่สุด และฉันทำอะไรแล้วรู้สึกเติมเต็ม ขอยกตัวอย่างนะคะ ลองนึกย้อนกลับไปช่วงที่คุณทำอะไรแล้วหัวใจพองโตค่ะ อย่างเช่น บางคนอาจรู้สึกมีความสุขเวลาที่ได้วาดรูป ฟังเพลง หรือช่วยเหลือคนอื่น อย่างจินนี่เองรู้สึกเติมเต็มมากเวลาที่ได้ให้ไอเดีย ความรู้หรือให้คำปรึกษากับคนรอบข้าง เพราะมันทำให้รู้ว่าจินนี่ได้ช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงเล็กๆให้คนอื่นค่ะ ประมาณว่าใจฟูที่ได้เห็นชีวิตเขาดีขึ้นแบบนั้นเลยค่ะ ตอนนี้คุณลองคิดตามจินนี่เลยค่ะ อะไรที่คุณทำแล้วรู้สึกว่านี่แหละตัวฉัน ถ้ามีอะไรเข้ามาในหัวให้จดไว้ก่อนเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกหรือผิด หรือตัดสินว่ามันจะ work หรือไม่ work นะคะ ตรรกะยังไม่ต้องใช้ในขั้นตอนนี้ค่ะ จินนี่รับประกันว่าหนึ่งในนั้นน่ะ มันจะต้องมีคำตอบที่ใช่สุดๆของคุณอยู่แน่นอน ถ้ายังคิดไม่ออก ลองนึกถึงตอนเด็กๆก็ได้นะคะ ตอนที่เรายังไม่ได้กังวลเรื่องเงินหรือความคาดหวังของคนอื่น สิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขตอนนั้น อาจเป็นคำบอกใบ้สำคัญถึงสิ่งที่มีความหมายกับเราจริงๆในตอนนี้ค่ะ จินนี่อยากบอกว่าการสำรวจตัวเองไม่ใช่แค่การหาคำตอบนะคะ แต่มันคือการฟังเสียงหัวใจของเราเอง ลองใช้เวลาสัก 2-3 นาทีตอนนี้ทำความรู้จักตัวเองอีกสักครั้ง เพราะบางครั้งคำตอบที่คุณตามหาอาจซ่อนอยู่ในตัวคุณมาตลอดค่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขคืออะไร ขั้นตอนต่อไปคือการถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันรักที่จะทำอยู่ตอนนี้ มันส่งผลดีกับคนรอบตัวหรือคนในสังคมยังไงบ้าง ลองคิดแบบนี้นะคะ สมมุติว่าคุณชอบทำขนม ก็อาจดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อยใช่ไหมคะ แต่ถ้าขนมของคุณน่ะทำให้คนในครอบครัวมีความสุข หรือสร้างรอยยิ้มให้กับลูกค้า มันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะ คือการเชื่อมโยงสิ่งที่เรารักเข้ากับคนอื่น จินนี่เคยรู้จักคนที่เริ่มต้นขายหมาล่าหน้าบ้านค่ะ หมาล่ารู้จักกันใช่ไหมคะ ที่เผ็ดๆชาๆ ที่กำลังฮิตกันอยู่ ตอนแรกนะคะ เขาก็คิดแค่ว่าอยากจะทำให้ตัวเองมีรายได้ แต่พอทำไปเรื่อยๆ เขาก็สังเกตว่าเอ้ยเพื่อนบ้านเริ่มมาพูดคุยกัน มีความสุขเวลาที่ได้กินหมาล่า นี่แหละค่ะ คือคุณค่าที่เกิดขึ้นจากสิ่งเล็กๆ ที่เราอาจมองข้ามไป ตัวอย่างนี้เราสามารถเอาไปปรับใช้กับการทำงานของเราได้นะคะ แม้ใครบางคนอาจจะยังไม่ได้ทำงานที่ตัวเองชอบ แต่การเปลี่ยนมุมมองใหม่ จะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีความสุขมากขึ้นด้วยค่ะ คุณลองถามตัวเองดูค่ะว่า สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ช่วยให้ใครมีความสุขขึ้นบ้าง หรือมันมีส่วนช่วยเติมเต็มชีวิตคนอื่นยังไง ถ้าคำตอบยังไม่ชัดเจน ไม่เป็นไรค่ะ ลองนึกถึงเรื่องเล็กๆ อย่างเช่น การยิ้ม การช่วยเพื่อน หรือแม้แต่การแชร์ไอเดียดีๆกับคนอื่น นั่นก็ถือว่าเป็นการสร้างคุณค่าแล้วค่ะ ถ้าคุณอยากเจาะลึกลงไปอีก จินนี่ขอแนะนำให้เขียนคำตอบของคำถามเหล่านี้ลงในสมุดนะคะ คำถามคือ สิ่งที่ฉันรักที่จะทำส่งผลดีกับใครบ้าง และฉันจะขยายผลให้มันช่วยคนได้มากขึ้นยังไง การเขียนช่วยให้เรามองเห็นภาพชัดเจนขึ้นค่ะ อย่าดูถูกผลกระทบเล็กๆที่คุณสร้างนะคะ เพราะบางครั้งแค่การทำให้คนคนเดียวรู้สึกดีขึ้น ก็สามารถส่งต่อพลังบวกออกไปได้ไกลกว่าที่เราคิดค่ะ และนี่คือวิธีที่จะทำให้ชีวิตของเรามีความหมาย ไม่ใช่แค่เพราะตัวเราเอง แต่เพราะคนอื่นก็ได้รับผลดีจากสิ่งที่เราทำค่ะ เอาล่ะค่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขคืออะไร และมันช่วยเชื่อมโยงกับคนอื่นยังไง ขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ การลงมือทำค่ะ แต่จินนี่อยากบอกว่าเราไม่ต้องเริ่มต้นด้วยอะไรใหญ่โตนะคะ แค่เป้าหมายเล็กๆก็เพียงพอที่จะเริ่มต้นแล้ว สมมุติว่าคุณค้นพบว่าตัวเองรักการวาดรูป ขั้นแรกที่คุณทำได้คือ ลองตั้งเป้าหมายว่าวาดรูปวันละ10นาที หรือถ้าคุณรู้สึกว่าสิ่งที่ทำแล้วเติมเต็มคือการช่วยเหลือคนอื่น ลองตั้งเป้าหมายว่าจะอาสาช่วยเหลือเพื่อนหรือครอบครัวในเรื่องเล็กๆสักเรื่องในสัปดาห์นี้ค่ะ เป้าหมายไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่นะคะ ขอแค่เป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าฉันทำได้จริง และมันใกล้เคียงกับสิ่งที่คุณรัก หรือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มค่ะ จินนี่ขอแนะนำให้เลือกอะไรที่คุณทำได้เลยในวันนี้ หรืออย่างช้าก็ภายในสัปดาห์นี้ค่ะ อย่างขออนุญาตเล่าเรื่องของจินนี่เองนะคะ ตอนเด็กๆจินนี่เนี่ยชอบเล่นกีตาร์มากๆค่ะ แต่ด้วยอะไรในชีวิตหลายๆอย่างทำให้จินนี่หยุดเล่นไปนานถึง10ปี แล้วจินนี่ก็ทำกระบวนการนี้เรื่อยๆค่ะ จนค้นพบว่าตัวเองยังคงคิดถึงการเล่นกีตาร์อยู่ ซึ่งมันก็ยังไม่เคยหายไปจากจิตใต้สำนึกเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่า10ปีผ่านไปแล้วจินนี่ก็คงจะลืมอะไรไปเกือบหมดแล้วล่ะค่ะ ตอนแรกก็คิดแหละว่ามาเริ่มฝึกใหม่ตอนนี้เราจะอายุเยอะเกินไปไหมนะ เด็กๆใน YouTube เนี่ยเล่นเก่งกันมากจนน่าตกใจ เราจะตามทันไหม งานก็ต้องทำ เวลาไม่ได้มีเหมือนตอนเด็กๆ โอ้ สารพัดความคิดเลยค่ะ แต่จินนี่ก็เลือกที่จะเปลี่ยนมุมมองค่ะ จินนี่เล่นเพื่ออะไร เพื่อความสุขของตัวเองก่อนอันดับแรก เพื่อฝึกการโฟกัสและสมาธิ และก็ยังมีข้อดีก็คือลดอัตราการเป็นอัลไซเมอร์ในอนาคต จินนี่ก็เริ่มตั้งเป้าหมายเล็กๆนะคะ ฝึกทุกวัน วันละนิดวันละหน่อย พอจบแต่ละบทก็ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอเก็บเอาไว้ ต่อมามันก็เริ่มส่งผลกระทบค่ะ น้องชายก็เริ่มมาเห็นจินนี่กลับมาเล่นนะคะ เขาเองก็เคยเลิกเล่นไปเหมือนกัน นี่แรงบันดาลใจมาแล้วหนึ่ง ก็อยากจะกลับมาเล่นด้วยค่ะ สุดท้ายมันก็กลายเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์กันในครอบครัวค่ะ ก็เป็นกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์ ทำให้จินนี่และน้องชายต่างคนก็มีความสุขที่ได้เล่นด้วยกันนะคะ จินนี่เคยเจอคนที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต แต่คิดว่าต้องทำอะไรใหญ่ๆ อย่างเช่น ลาออกจากงาน หรือเริ่มลงทุนแบบใหญ่โตในธุรกิจเลย แต่พอเขาลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ อย่างเช่นเริ่มเขียนบันทึกถึงสิ่งที่ทำแล้วมีความสุขในแต่ละวัน แล้วก็ทุกอย่างก็ค่อยๆเปลี่ยนไปค่ะ เพราะเป้าหมายเล็กๆนี่แหละค่ะ ที่ทำให้เราเริ่มเดินไปข้างหน้าได้จริง คือทางมันจะค่อยๆขยายจากจุดเล็กๆ แล้วก็ขยาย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 ออกไปเรื่อยๆจนเติบโตนะคะ และถ้าคุณอยากจะให้เป้าหมายเล็กๆนี้กลายเป็นความสำเร็จ ลองทำสิ่งนี้ดูค่ะ เขียนเป้าหมายลงในสมุด หรือแปะโน้ตไว้ในที่ที่คุณมองเห็นบ่อยๆ เช่นบนโต๊ะทำงาน หรือกระจกห้องน้ำ เพื่อเตือนตัวเองทุกวันว่าคุณกำลังจะทำอะไร และที่สำคัญฉลองเล็กๆ ทุกครั้งที่คุณทำได้สำเร็จนะคะ จินนี่อยากให้คุณจำไว้ค่ะว่า ทุกการเดินทางเริ่มต้นจากก้าวแรกเสมอ เป้าหมายเล็กๆ ที่คุณตั้งวันนี้ อาจกลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลได้ อย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะการเริ่มต้นในวันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ มาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะคะ จินนี่อยากทบทวนอีกครั้งว่า วันนี้เราได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้าง เรามี 3 ขั้นตอนง่ายๆ ในการค้นหาความหมายในชีวิต ขั้นแรก สำรวจตัวเอง ถามตัวเองว่าสิ่งไหนที่ทำให้เรามีความสุขและเติมเต็ม ขั้นที่ 2 เชื่อมโยงสิ่งนั้นเข้ากับคนอื่น มองว่าสิ่งที่เราทำส่งผลดีกับคนรอบตัวยังไง และสุดท้ายขั้นที่ 3 ตั้งเป้าหมายเล็กๆ เพื่อเริ่มต้นทำสิ่งที่คุณรัก หรือสิ่งที่คุณเชื่อว่ามีความหมายค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่ารอค่ะ ถ้าคุณคิดว่าการค้นหาความหมายในชีวิตเป็นเรื่องยาก ลองเริ่มจาก 10 นาทีในวันนี้นะคะ ใช้เวลาเงียบๆกับตัวเอง ตั้งคำถามง่ายๆ แบบที่เราคุยกัน แล้วดูว่าคำตอบที่คุณได้จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปยังไง จินนี่อยากบอกว่าความหมายในชีวิตไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่มันอยู่ในทุกๆก้าวเล็กๆ ที่เราทำทุกๆวันค่ะ ทุกๆครั้งที่คุณทำอะไรที่หัวใจของคุณพองโต หรือสร้างรอยยิ้มให้กับคนอื่น นั่นแหละค่ะ คือความหมายที่คุณตามหาแล้วค่ะ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณมองเห็นอะไรบางอย่าง อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักนะคะ เผื่อว่าเขากำลังมองหาความหมายในชีวิตเหมือนกัน และจินนี่อยากฟังเรื่องราวของคุณด้วยนะ มาเล่าให้ฟังในคอมเมนต์ว่าคุณค้นพบอะไร หรืออยากให้จินนี่ช่วยทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ขอบคุณที่ใช้เวลา 10 นาทีกับจินนี่นะคะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่พิเศษที่สุดสำหรับคุณ และอย่าลืมว่าคุณมีความหมายเสมอค่ะ ขอปัญญาจงสถิตอยู่กับท่าน May wisdom be with you.